สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับ DARKHEART ตามที่คลิปก่อนบอกกันไปนะครับผม Noob vs Boss นะครับนะ ก็ สำหรับบอสในรอบนี้ที่เราจะมาตบกันก็จะเป็นในส่วนของ ROK นั่นเองนะมาซึ่งมันจะแป๊กมากนะครับผมถ้าเกิดผมขึ้นไปแล้วบอสไม่เกิดนะครับนะซึ่งผมว่าแม่งเป็นอย่างนั้นแน่นอน 100% นะครับผม ใช่ครับ มันไม่เกิดครับขอบคุณครับ เอ้ยทำไมไม่เกิดโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะทำการย้ายไปเซิร์ฟที่มันเกิดก่อนแล้วกันนะครับนะเป็นไงเลี้ยวไหมล่ะนะบอสไม่เกิดนะครับนะก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมทำการย้ายเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวตัดกลับมากันอีกทีนะครับผมโอ้กว่าจะเจอนะครับนะแม่ง <laughs> ย้ายประมาณ10 ล้านเซิร์ฟนะครับนะโอ้โหผมไม่รู้เลยนะว่าไอ้มันจะมีคนมาแย่งกันตีบอสนี่ขนาดนี้นะคือผมต้องย้ายเซิร์ฟประมาณแบบโอ้กี่รอบวันนั้นน่ะ จนสุดท้ายทนไม่ไหวครับก็เลยเข้าผ่านลิงก์ไอ้เจ้าตัว World 2 Blox Fruits โดยตรงเลยนะไม่งั้นแม่งย้ายเป็น 5-6 เซิร์ฟก็ไม่เจอนะครับผมใครไม่รู้ว่าการเข้าแบบตรงๆผ่านลิงก์ World 2คืออะไร ก็ไม่รู้ต่อไปนั่นแหละครับดีแล้วแต่มันไม่ใช่ hack อะไรหรอกนะ มันก็แค่เข้าลิงก์เซิร์ฟเวอร์นั่นแหละเอาง่ายๆคือมันมีวิธีหาเซิร์ฟคนน้อยอยู่นะแต่ว่าก็นั่นแหละนะผมไปดู YouTube เองผมขี้เกียจสอนเนาะก็โอเคนะมา ซึ่งถามว่ามันจะกำลังจะบอกเลยมันอาจจะเป็น noob มันไม่ใช่รายการในส่วนของ noob vs boss มันเป็น noob bully boss นะแต่ว่าดูเหมือนว่าสำหรับตัวนี้จะไม่ใช่นะมันหัวกับผมได้แบบเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยมันต่อเรื่องผมไปแล้วมันครึ่งหลอดเลยทีเดียวนะเฮ้ยเกินครึ่งด้วยนั่นน่ะ อ๋อไม่ประมาณครึ่งอ้าว ตีรอบแรกได้แล้วนะครับนะสำหรับHidden Key ครับขอบคุณนะนะผมก็เปิดเลยละกันนะผมได้ดาบเลนโกคูอย่างไวเลยอะไรวะ ไม่ได้เล่นด้วยนะ ไม่ได้ประเด็นคือผมไม่ได้เล่นสายดาบเลยนะ คืออะไรวะstat 2,100 พอดีเป๊ะด้วยดีนะแม่ ได้เลนโกคูอย่างไวนะครับผม งั้นเราเอามาใส่ประดับบารมีแทนในเซเบอร์แล้วก็มันดูเท่กว่านะนะผมได้ title ซามูไรฟรีด้วยแน่นะครับผมดูเท่กว่านะครับนะโอเคนะครับผมก็มาเดี๋ยวผมทำการฟาร์มต่อเลยแล้วกันนะผมเป้าหมายของเราก็คือไปฟาร์มจนถึงเลเวล 1425 นั่นเองแล้วเราก็จะไปเกาะสุดท้ายกันแล้วนั่นเองเนี่ย ชิบหายละใครวะ เขาจะไปตีบอสแน่เลยแต่ผมตีตายไปแล้วนะ IP เนี่ยผมเอ๊ะ อ๋อโอเคตกใจหมดนึกว่าอีกตัวหายนะผมก็โอเคตอนนี้ผมจะทำการฟาร์มละเดี๋ยว EP นี้ผมเอาอีกสักเป็นเลเวลประมาณสัก1,406 ละกันนะครับนะแล้วเดี๋ยว EP หน้าเรามาใช้ EXP คูณ 2 กันแล้วเราก็จะลุยรวดเดียวให้ถึงเลเวล 1425 เลยละกันนะครับนั่นคือแผนเนาะก็โอเคนะผมไม่พูดมากครับก็ทำการปิดคลิปกันเลยแล้วกันไม่ใช่ พูดผิดนะผมไม่ใช่ปิดคลิป fast forward นะครับนะทำการ fast forward กันเลยนะครับนะ ก็ ตัดกันมากันแล้วนะ จะเรียกว่าตัดกันมากันแล้วก็ไม่ได้นะผมคือผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังครับ คือตอนที่ผมอัดคลิปนี้เนี่ยนะครับผมไม่รู้ตัวครับนะว่า อย่าเรียกไม่รู้ตัวมันต้องไม่รู้ตัวอยู่แล้วแหละครับนะคือผมอัดเสร็จนะครับผมก็เพิ่งมารู้ว่า part fast forward แล้วก็ part หลังจาก fast forward เสร็จปิดคลิปเนี่ย มันไม่มีเสียงครับมันมีแต่ภาพครับ <laughs> ผมก็เลยถือซะว่า ก็ในเมื่อมันมีแต่ภาพงั้นเดี๋ยวก็เราก็ทำ part ใหม่ขึ้นมาเลยละกันนะเพิ่งจะมารู้ตัวตอนตัดนะผมก็เนี่ยแหละนะผมก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่อย่างนี้นะเรียกได้ว่าโอ้โหตอนนั้นพูดไปตั้งเยอะนะผมใน part fast forward นะแต่ไม่ <laughs> ไฟล์เสียงพังคุณผู้ชมนะก็เลยต้องทำเป็น part fast forward ไปนะผมแล้วก็มาอัดตรงนี้อีกทีนึงแล้วกันนะมาซึ่งก็ผมก็จะทำการฟาร์มอีก สัก2เวลแล้วกัน เป็น 1,409 นั่นเองนะครับผมเพราะว่า นะครับนะเสกเลยนะผมแม่งต้องมานั่งอัดใหม่นะครับผม <laughs> เศร้าเลยนะมาแล้วก็จะมีช่วงนึงที่ Blox Fruits noob to pro ผมมัน รุ่งโรจน์ใช่ไหมช่วงนี้ดูจะไม่ค่อยรุ่งโรจน์เท่าไหร่นะผมอาจจะต้องเปลี่ยนไปทำคอนเทนต์อื่นนะครับมาก็มีแผนว่าจะทำเป็นในส่วนของ คอนเทนต์อย่างอื่นอยู่นะผมรอติดตามรับชมกันได้นะครับนะอาจจะเป็นพวกอะไรด็อกคังอะไรอย่างนี้อาจจะทำด็อกคังเพิ่มเพราะเราได้ดูแล้วด็อกคังก็ดูรุ่งเหมือนกันนะแต่ละคลิปนี่ที่เป็นสุ่มกาชานี่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดไม่ใช่สุ่มกาชาคนยังดูเยอะไหมนะ แต่ว่า สำหรับ คลิปด็อกคังเนี่ยส่วนใหญ่คนดูจะเยอะ Blox Fruits นะผมสงสัยมัน จะเป็นการเปลี่ยนยุคการเปลี่ยนยุคของช่องเราหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเรียกได้ว่าโอเคก็ถึง 1,409 แล้วครับคลิปนี้จบกันแบบงงๆอย่างนี้แหละครับนะ ก็โอเคนะผมไปละสวัสดีครับ